โอเค หายละ มาเลยเพื่อน Stand up the Vanguard
ตีอัพ เดอะแวนการ์ด
ใครเริ่มก่อน
เชิญเลย
ได้
เบ๊ะ
เข้า turn จั่วครับ มา
โอ้ โอ้ยเกลือเยอะจังวะ
ride
โอ้ยเฮียดูไม่จบเลย
แอคไลน์สวรรค์
กูได้ข้องเกลืออีกแล้วครับผม
skill ของตัวนี้ครับ soul charge ครับ เมื่อลงสนามครับ
โซชาร์จฮิววิกเกอร์
จากนั้นนะจั่วการ์ดหนึ่งใบอะ
แล้วควรจะ เกลือไหมครับ
งั้นก็จบ turn ครับ
เกลือปิดเลย
ชึบ
ไม่ได้จะให้กูใช้เพชรเลย
จั่วยังเพื่อน
ยังเพื่อน กูลืมง่ายๆการเลย ควิกชิลตึงๆ
ออมสู้ๆ
และก็จั่วจากความสามารถตึงๆ กูเลือกไม่ถูกเลยเว้ย จริงๆเว้ย
กูไม่ต้องขอเป็นเพื่อนเหรอวะ
เอาตัวนี้ลงดีไหม
เพิ่มไหม
ลงไปก่อนแล้วกัน
ทำไมนายไม่รับนะเพื่อน
กูบวกอยู่ 13,000
ปืนสาวใส่ Vanguard ก็ไม่กัน
กุ๊ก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 เลย
ได้เช็คเลยพี่
กุ๊ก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 
ได้เช็ค
damage check
แล้วก็เพิ่มพลังให้กับตัวนี้ 3,000 กลายเป็น 11,000 จากความสามารถ
มันก็ไม่ป้องกัน
สุดขี้โกง
damage check จบยัง
จบเฉย
Stand and draw
ยืนแล้วประตู
เป็นปัญญา ride จอมเวทชุดขาวโคส จากนั้น
ไม่รับ
ทำไมมันชุดขาว
ครอ
มันต้องเฟี้ยวไงเพื่อน
เกตหนึ่งดาดาน่าแห่งแสงจันทร์
คนเบียวเท่านั้นที่ทำได้เหี้ยมันเบียวเกิน
จากนั้น โจมตีด้วยการ boost 18,000 โจมตีใส่ Vanguard ครับ ป้องกันไหมครับ
ไม่กัน
ได้เช็ค ไม่มี trigger
1 damage คลี
จากการ skill ของตัวนี้ครับ เมื่อโจมตีสำเร็จครับ ด้วยการ boost นะครับ counter blast 1ครับ soul 1ครับ จะได้รับ force 1ใบฮะรับ force อยู่นี่ force ให้ Vanguard นะ จากนั้นจบ turn
ได้ฟอร์สไวยังไง สแตน
ไม่เชื่อครับหมู
แอน ดรอ
ผมไม่เชื่อครับหมู เฮ้ย
ลงตัวไหนดีอ่ะนึกไม่ออกเลย นี่ไปก่อนเลย
ซื้อแม่ง
งั้นก็
รับประตูเหี้ย
ลืมเคาน์เตอร์บาร์เลยแบบ
soul หนึ่ง หยิบใบล่างขึ้นมา ซึ่ง
การทำอาหารแบบชาวร็อกเว้ย ที่ลองทำที่การทำอาหารแบบชาวร็อกก็ที่
อ่ะกินการ์ดหนึ่งใบ
การทำอาหารแบบชาวร็อกใช่ไหมผมเคยดูวะ
งั้นก็
เราจะไปทำอาหารแบบชาวร็อกกัน
13,000
ใส่ Vanguard สินะ
เชี่ยกูเปิดมากูเจอ M4 อีกแล้ว
ใช่
โอ้ฉันอยากดีจริงๆเลยอ่ะไม่กัน
โอ้โหสไน
ได้เช็คอ่ะ
เชี่ยแม่งไปตีเส้นรถ เลย
damage check เกรด2
เฮ้อ แล้วก็จากความสามารถของตัวนี้เพิ่มพลังให้กับตัวนี้กลายเป็น12,000อะนะ
ใคร
เกรด2ใส่ Vanguard
เข้าใจไหมเฮ้ยคิวกูเจอนี่ว่ะเพื่อน
แถมด้วยชิว5,000
โอเคจบเถอะ
Stand and draw งั้นก็ เทพสวรรค์ประกายอยู่เลยนะ ride เกรด3
ไม่ใช่ดาวใช่ไหมดิ
แกเกียร์ซ่ามาแก
ได้แล้วอีมันจะได้กิฟฟอร์ด
ว้าวุ่นเลยเฮียทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิ
ไอตัวนี้มันไม่เขียนฟอร์วะ
จากนั้นครับเมื่อสนามครับโซบาส2ใบครับ
เต้ไม่เอาวิดีโออ่ะ
อัดอยู่
ไหน ไม่ได้กดอ่ะ
ได้แล้วอีมันจะได้กิฟฟอร์ดให้ Vanguard ตื้อตื้อ คลอเกรด2เป็นเมจิโอแทมเพอร์ลงมาครับจากนั้นจอการ์ด2ใบครับนำใบหนึ่งไว้ข้างบนครับ จากนั้น soul charge ครับ จากนั้นคลอเกรด3เมื่อสนามครับ skill ช่วยช่อง Vanguard หรือช่อง rear guard ก็ได้ soul charge 2ใบและรับ force อีก1ใบให้ Vanguard จากนั้น10,000โจมตีใส่ rear guard 53,000 53,000บวก6,000 65,000ใส่ Vanguard ได้เช็ค twin check ไม่มี trigger 13,000ใส่ Vanguard
อ่ะไม่กัน โอ้โห
งั้นก็จบ turn แล้ว
แฮะเดี๋ยว อันนี้ไม่มีฟอร์สอ่ะ ไม่อยากใช้เลย
วันตี้ยืมก่อนนะ
มันไม่มีฟอร์สอะเสียใจว่ะเฮีย
พี่ยืมแบบช่วยตะวัน
ก็รู้เลยวะ ไปตัวไป โจมตีใส่แวนการ์ด
ตีไม่เข้าเชิญเลย
เสียใจเลย โจมตี Vanguard ซึ่ง ฮิตไม่ฮิตก็ได้แล้วแต่ใจ
ก็ดูการ์ดหนึ่งใบ นำไปจะไม่ใต้กองบวกพลังอีก6,000แต่ถ้ามาข้างบนจะไม่บวกพลัง
อืม มันรู้มาเลยอะเอาไป
ใต้กองแต่เสียบไว้ตรงกลาง
ใช่ เสียบไว้เลยน้อง กูไม่รู้มันอยู่ไหนละเพราะงั้นปล่อยไป งั้นก็ เท่าไหร่วะ
งานลูกเสือ
เพื่อน17,000
ขาตั้งชนิดจาก
17,000ประกันด้วยชิว5,000
ขาตั้งทุกชนิดจากวัตถุบ้านธรรมดา
ได้เช็ค วินเช็ค
เย้
ครบเลย
จบทางฉันแล้วแซน
วัสดุการทำ
แอนดรอ
กล่องลังกาว TOA เทปหน้า ที่เทปหน้ามันยังเขียนผิดเลย เขียนเทปหน้า ไอ้กรรไกรโทรศัพท์
10,000โจมตีใส่เรียกา
วิธีการทำตัดกล่องลังออกเป็นสี่เหลี่ยม นำกล่องลังมาตัดและม้วนเป็น
65,000ใส่ Vanguard ครับผู้การป่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ยวงกลม
PG เลย ride check
เพื่อน
และแบบให้สามารถซ่อ
twin check heal trigger heal 1ใบ
มเหี้ยอะไรเนี่ยซ่อมอะไรวะไอ้ดิอันดิ
จากนั้นครับ skill ของตัวนี้ครับเมื่อถูก boost หรือว่า boost ฮะ counter blast 1แต่ไม่มี soul โอ้
ไม่รู้กูพูดมาเนี่ย
น่าเสียดาย ไม่เป็นไร
จากนั้น
13,000ใส่ Vanguard
เทปพัน
ไม่เหี้ย เราอะ
และทากาว
ไม่กัน
ตรงจุดต่อประกบ
ก็ทิกเกอร์จั่วการ์ดหนึ่งใบ
จบ turn แล้ว
จากนั้นทำส่วนบนด้วยการทำระบบล็อก และรอให้แข็งและรอให้แห้งก่อนประกอบ นั่นคือวิเกตทองอันนี้คืออะไร เก็บอีเบีย
ชื่อมัน
ลืมสแตนเลยเพื่อน ลืมได้ไงไม่น่าเลย
จิตใจมันอยู่ในไอ้นี่จิตใจมันอยู่กับโทรศัพท์ไหม
ดีพอยตี้มาดู
เขาสั่งด้วยเหรอ ทำไมกูไม่รู้เหรออ๋อวันนั้นกูไม่มากูบวชมา
ในที่สุดกูได้โปรเทคแล้วกว่าจะได้นะ นี่ไหม ป่าน้อย
ติดถูก
ใช่เพื่อน
ตั้งกล้องก็ไม่ตรง ขยับให้แบบนี้
แต่กล้องชั้นดีไปเลย มันก็ห่างไป
เอากล้องนี้ออกดิเอากล้องนี้ออก มันมองไม่เห็นไกลไอ้มันมองไม่เห็นการ์ดทั้งหมด
จะไปไกลทำไมวะ
ให้มันได้มองเห็นการ์ดฝั่งนี้ด้วยไง
คาตาบาส2
มึงอย่าเทคตากล้องดิ
โซบาส1
ตากล้องพูดลุยทุกอุปสรรคอะมึงเข้าใจปะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
พี่ไม้ได้กล้าไว้
และอะไรวะ
แถวหน้าเพิ่มอีก5,000
โอเค โคตรแรงเลยวะงั้นก็ตอนนี้17,000 22,000
22,000
ก็
การด้วยชิว20,000
กูจะคอยทำอะไรวะ
ได้เช็ค
เออไอ้เหี้ยลืมเลย
กูเสร็จแล้วค่อยทำอะไรวะ
โนคริ
วันนี้มีข้ามคุณรัตนาป่ะ
โนสนโนแคเลย
ไอ้พวกมันนี้มีใช้อะไรบ้างวะ
วันนี้มีข้ามคุณรัตนาวะ
เอากาวซ่ามาดิ
เฮ้ยวันนี้มีข้ามคุณรัตนาวะ
ไม่รู้มี
มีเหรอ
ลืมไปเลย
ใช่เหรอ
ยูนิตนี้ได้รับ5,000
ประวัติวันนี้มีประวัติเหรอ
และหน่วยนี้มี5,000 19,000
โอ้ยดีแล้วที่กลัวมาเฮ้ย
จ่าย19,000กลับไปนี่ boost อีก boost ไม่ได้อีก
ใช่บูทไม่ได้
ฮะ
12,000
รับก่อนชุมนุม
แล้วก็
วันนี้เรามี
ไม่กัน
งั้นก็ บินไป
เอาบอสไอ้บอสทำความเลยไอ้บอสขัด
มึงบอกไม่โจมตี Vanguard เสียใจเลยเนี่ย
คือ ที่เขียนจิตเอง
ตีไป คาราบาลหนึ่ง
วันนี้มีอังกฤษคณิต
อ่า
ไอ้ อะไรวะ ชีวจักรวิทย์ไอ้
อืม
สุขะ แล้วก็ เออชื่อวันนี้พี่สุขานี่ว่าไอ้สัตว์เอ้ย
มึงบอกเรียกการ์ดอะเสียใจเลยวะ
กูลืมหยิบสมุดมา
ส่งครูไปแล้ว
ไอ้ตี โคตรเสียใจเลยวะ
ฮะ
ส่งครูไปแล้ว
มึงบอกเรียกการ์ด
เอาเหรอ กูลืมหนังสือด้วย <laughs> ลืมทุกอย่างอะกูอะตอนนั้น
แม่งเอ้ยตีไม่เข้า ดูการ์ดเอาดีกว่า
ดูการ์ดสิดูเลย
เดี๋ยวตีไว้การ์ด ใช่ดูเล่น
ดูเล่น
เอาไว้ที่เดิมดีละ
ตากัน
เออดีแล้วนะ
stand and draw
ทำอะไรดีอ่ะ นึกไม่ออกเลย สี่ใบอันนี้ว่า
พูดความเกเรในใจคุณ อะไรอะ กีตาร์อันล้ำ
นายมีสี่ใบแล้วนี่น่า
อันลึกล้ำเบสหนักๆจังหวะชิวๆ
งั้นก็
นี่การเคสามมันขึ้นมือบ่อยใช่ไหม
คลอเกรดสาม จากนั้นเข้าตบาร์หนึ่งจัวการ์ดสองใบ นำใบหนึ่งเข้าสู่โซ โซชาร์จ จากนั้น เอาเกรดสามมาข้างหลังที่ไหนแล้วก็ คลอเกรดสองจากนั้นครับ ได้เวลา happy ending แล้วมึง
อืมอะไรเพื่อน
13,000ใส่ Vanguard
13,000เลยเหรอ
ใช่แล้ว
แน่ใจนะ
แน่นอน
อ่ะให้
65,000ใส่ Vanguard
อ่ะให้อีกใบ
ได้เช็ค twin เช็คไม่มี trigger จากนั้นเมื่อจะตี boost counter blast หนึ่ง soul หนึ่ง ได้แล้ว force อีกหนึ่งใบ
นี่เปิดแดนนาราสนุกจังเลย
จากนั้นครับเมื่อข้างหน้าเป็นผู้กำกับดารา counter blast แบบชาร์จ จากนั้น
คาราบาลแบบฉัน
13,000ใส่ Vanguard
อ่ะกูไว้กันเพราะกูกันไม่ได้
เอาสิ
อ่ะ จั่วหนึ่งใบ คอย
stand ด้วยพี่ stand ด้วย
ตี ตีอันนี้คือเฟซ
อ้าวจบเธอแล้วเหรอมันไม่บอกวะ
จบแล้วจบแล้ว
อันนี้คือเฟซที่กูสมัครแบบว่าไม่ให้ใครรู้นะแล้วมึงดูที่กูเจอ
Fucking god
นี่ ว่าเอา
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เงี้ยนะฮะ
ไป
โอเทคทู
โคตรเท่อะ ลงมาเลยอะ ต้องเอาให้เท่เว้ย เรากูมันต้องเท่
มาดิ
กูแล้วเว้ย
ว่า
กูไม่ค่อยอยากใช้ว่าต้องมาตัวนี้เท่าไหร่เลย ไป
ผมไม่อยากใช้มันก็ต้องใช้ ไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องใช้ทั้งนั้นอ่ะ
5,000 10,000 19,000
มือก้อนเลยนะครับคู่ เดี๋ยวแป๊บ อีกอะ
อ่า ยังไม่คุ้มอ่ะ
ยังไม่ครบอีก
ตอนนี้มันใช้ไม่คุ้มอ่ะนะ
<laughs> มีการกลับมาด้วย
12,000อ่ะ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ
ไม่กัน
ดูไพ่อ่ะ เอาไว้ที่เดิมอ่ะ
อีกาแม่ง
กูว่าใช่
อีกาแม่งเผลอที่ไอคิมจัดอะ
อะไร
กูว่าใช่
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่
เออเฮ้ยมันไม่เอาไป
10,000 14,000ฮะ
14,000การได้เชล11,000
คาร์ดบาร์ปลุกไอ้เฮียนี่เหมือนเดิม
แปลกๆ
17,000เนี่ย
17,000
กูได้เอามาคอมมูกับตัวนี้
กันด้วย perfect
ไม่กล้าวะ
เออ
ไม่เช็ค ทำไมเช็ค
อุ้ย
ไม่มีกลัวอะไรเนี่ยเพื่อน ไม่กลัวอะไรอ่ะ
แต่มิโกะมันยังสู้ได้อีกรอบหนึ่งไง
ใช่ไง มือสองอ่ะ
ไม่กัน
ก็ตีไม่เข้าอยู่ดีไอ้เหี้ยมึงจะกันทำไม
จะดูการ์ดไปละ
อ่ะดูหนึ่งใบอ่ะอ่ะเฮ้ยบารมิอะไรเดส
มาผ่านไปละ
เอาไว้ใต้กองกายก็เหมือนไม่มีประโยชน์หรอตอนนี้ไม่มีภูกีแล้วหมดละ
Stand and draw เหยียบเท้าหลังเป็นแดนดารา
อ้าวสุดยอดเลยน่ากลัวยังเลยอ่ะ
ใช่มันจะน่ากลัวกว่านี้ถ้ากูมีเกรด5เล่นเนี่ยนะ
ว้าวน่ากลัวยังเลยอ่ะนะ รู้ไหมว่ามันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันก็ 13,000ใส่ Vanguard
พี่ชอบเพลงนี้ไว้เฮีย เฮ้อเอาสล็อตแม่งโคตรโง่เลย เสียใจเลยวะ
กันไหม
เอาไป
จากนั้น counter blast 1 skill ของตัวนี้ครับจั่วการ์ด2ใบครับ นำใบหนึ่งเข้าสู่ soul ครับ เอาตัว trigger เข้า soul แล้วกัน
เกอร์ด้วยวะ
จากนั้น 63,000ใส่ Vanguard กันไหม
กูไม่กันเลย
ได้เช็ค critical trigger twin check critical trigger 3 ขี้
กันได้กู กันไหมนะ พ่อมึงเล่นไอ้สัส
<laughs> 3 ขี้
อ่ะคลีกลับ อีกใบอ้าวคลีอยู่นี่หมดเลย แค่ล็อกทิกเกอร์อ่ะกูจัวให้ก็ได้
เย้